สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านหัวหน้าพรรค ผู้บริหารพรรค คุณเศรษฐาทวีสิน ท่านสส อดีตสส และผู้สมัครสส ที่ร่วมอุดมการณ์ที่เคารพรักทุกท่านค่ะ ที่ดิฉันพูดว่าผู้ร่วมอุดมการณ์ดิฉันหมายถึงผู้ที่ฝักใฝ่ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และเข้ามาทำการเมืองด้วยความรัก ความใส่ใจ ที่ทุ่มเทที่พร้อมจะทำเพื่อประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ ดังนั้นนโยบายต่อจากนี้ที่ดิฉันจะบอก จะตอกย้ำ ความที่เราตั้งใจที่จะทำให้ประชาชนมีความสุข มีความกินดีอยู่ดี มีเกียรติ มีศักดิ์ศรี มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมค่ะ นโยบายต่อจากนี้ จะแสดงให้เห็นว่าเราคิดใหญ่ เพราะเราทำเป็นค่ะ ที่เราต้องคิดใหญ่ เพราะว่าหลังจากรัฐประหารในปี 2549 มาจนถึงรัฐประหารอีกครั้งในปี 2557 ประเทศขาดความต่อเนื่องค่ะ ของการพัฒนาของการบริหารอย่างมียุทธศาสตร์ และคนที่เสียเปรียบที่สุด นั่นก็คือคนที่เกิดใน Generation Z หรือคนที่เกิดในปีพ.ศ. 2540 ถึง 2555 เขาเกิดมาได้ 9 ขวบ ก็มีการปฏิวัติแล้ว ปฏิวัติรัฐประหาร 1 รอบ เรียนยังไม่ทันจบ ก็เกิดรัฐประหารอีกรอบค่ะ พอเรียนจบไม่ทันไร ก็เข้าสู่ในช่วงของโควิด -19 ไม่พอมีสงครามยูเครนรัสเซีย ความขัดแย้งทางการค้าระหว่างจีนและอเมริกา ในขณะที่ผ่านมารัฐบาล 8 ปีที่ผ่านมาที่มีโอกาสบริหารประเทศ ขาดวิสัยทัศน์ ไม่รู้เท่าทันเศรษฐกิจโลก ตามเทคโนโลยีที่ทันสมัยไม่ทันค่ะ บริหารประเทศที่ผ่านมาเป็นแบบวันต่อวัน ไม่เข้าใจความทุกข์ยากของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ปัญหาจึงสะสมมาเรื่อยๆ ไม่ได้รับการแก้ไข ทางโครงสร้างเศรษฐกิจและทางการเมืองก็อ่อนแอลงมากค่ะ นอกจากหนี้ของประเทศแล้วก็ยังมีหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มมากขึ้น ไปทุกที่พี่น้องเป็นหนี้เป็นสินต้องกู้ยืมทั้งในระบบและนอกระบบค่ะ ในตอนนี้ยังไม่นับเรื่องของช่องว่างของรายได้หรือที่เรียกว่า income gap ที่ตอนนี้ประเทศของเราสูงมากเป็นอันดับต้นๆของโลกค่ะ ต้องขอบอกเลยว่าถ้าเราไม่คิดใหญ่เอาไม่อยู่จริงๆค่ะ วันนี้พรรคเพื่อไทยได้เชิญผู้สมัครทั้ง 400 เขตมา ก็เพื่อให้ดิฉันและคุณเศรษฐาได้บอกเล่านโยบายต่างๆ ที่ทางพรรคเพื่อไทยคิด กรรมการบริหารพรรคช่วยกันระดมความคิด ให้ท่านได้นำไปปราศัย ได้นำไปบอกเล่าให้พี่น้องประชาชนฟังค่ะ ว่าเรามีความตั้งใจอย่างไร มีแนวคิดอย่างไร ที่จะทำให้ประเทศชาติดีขึ้น ที่จะเอานโยบายต่างๆ มาตอบโจทย์ปัญหาที่พี่น้องประชาชนเจอสะสมมา 8 ปีค่ะ และแน่นอนค่ะ ประโยชน์เหล่านี้จะเกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนโดยตรง พรรคการเมืองของเราเป็นพรรคที่รักษาวินัยในเรื่องของการเงิน การคลังของประเทศ เพื่อเราจะได้มีการคลังของประเทศที่ยั่งยืนและมั่นคงค่ะ ดิฉันขอพูดถึงนโยบายที่จะประกาศใหม่ในวันนี้ก่อนค่ะ ให้ทุกท่านได้เข้าใจวิธีคิด ให้ทุกท่านได้เข้าใจว่าเป็นมายังไงเพื่อจะอธิบายกับพี่น้องประชาชนได้ ส่วนนโยบายเดิมๆที่เคยประกาศไปแล้ว ทางพรรคจะแจกเป็นแผ่นพับ ให้ท่านได้ไปศึกษาเพิ่มเติมต่อ แล้วก็แน่นอนค่ะ เมื่อพบเจอกันในพรรคก็สามารถแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้เช่นกัน นโยบายแรกค่ะ เราจะพูดถึงนโยบายที่ช่วยลดช่องว่างของรายได้ Income Gap ของประชาชน ท่านรู้หรือเปล่าคะว่าอัตราการเติบโตของรายได้ของคนไทยต่อหัว ของคนไทยเนี่ยนะโตช้าที่สุดในอาเซียน ยกเว้นบรูไนค่ะ เราโตเพียง 1.4% ในขณะที่ประเทศเวียดนามโตถึง 4.7% ค่ะ สรุปแล้วรายได้ต่อหัวของคนไทยมีอัตราโตน้อยกว่าอัตราเงินเฟ้อทำให้คนไทยมีรายได้น้อยต้องมีชีวิตอยู่อย่างแร้นแค้นถึงแม้ว่าจะมีการลงทะเบียนคนจนและรัฐได้จ่ายเงินบางส่วนเพื่อชดเชยแต่ก็ไม่เพียงพอค่ะไม่เพียงพอที่คนไทยจะหา ข้าวดีๆอาหารดีๆหรือน้ำดื่มที่สะอาดทานค่ะอันนี้พรรคเพื่อไทยทนไม่ได้ที่ทำให้คนไทยไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อยู่อย่างแร้นแค้นพรรคเพื่อไทยทนไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะ ความยากจนเหล่านี้ที่เกิดขึ้นเขาไม่ได้อยากจนนะคะเขาไม่ได้อยากมีหนี้มีสินเขาไม่ได้อยากตื่นขึ้นมาและวางแผนอนาคตลูกหลานไม่ได้ เขาต้องการจะมีอนาคตต้องการส่งลูกเรียนดีๆแต่ทำไม่ได้ด้วยภายใต้การบริหารของรัฐบาลเช่นนี้ค่ะ จนเขาต้องกลายเป็นคนจน GDP ของประเทศก็เลยไม่ขยับขึ้นก็ทำให้เป็นตัวถ่วงซึ่งเขาก็ไม่ได้อยากเป็นค่ะ ดังนั้นเราจึงมีนโยบายที่จะอุ้มเขาขึ้นแน่นอนค่ะ นโยบายต่างๆที่เคยเสนอไปแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าแรง600บาทหรือว่าจะเป็น1ครอบครัว1ศักยภาพหรือ1ซอฟต์พาวเวอร์ที่เคยได้กล่าวไปแต่นโยบายเหล่านี้จะต้องใช้เวลาเพื่อจะให้ถึงเป้าหมายเราจึงเริ่มอยากจะให้ความช่วยเหลือทันทีนั่นก็คือสำรวจครอบครัวที่มีรายได้ไม่น้อยกว่า 20,000 บาท ครอบครัวที่มีรายได้น้อยกว่า 20,000 บาทต่อเดือนเราจะช่วยเหลือทันทีเพื่อที่จะลดช่องว่างทางรายได้และทำให้คนที่อยู่ฐานบนของรายได้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นค่ะ จากการบริโภคและเงินหมุนเวียนรัฐเองก็จะสามารถเก็บภาษีได้มากขึ้นซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นประชานิยมแต่ความจริงแล้วมันก็คือการยกระดับ GDP ทั้งประเทศเงินที่จะใช้มาก็มาจากภาษีที่รัฐสามารถเก็บได้เพิ่มขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเราจะสำรวจว่าครอบครัวใดที่มีรายได้ไม่ถึง 20,000 บาทเราจะให้ความช่วยเหลือทันทีค่ะ นโยบายที่2ดิฉันขอพูดในฐานะที่เป็นประธาน ด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมนะคะเราจะมีบล็อกเชนฮับและฟินเทคเซ็นเตอร์ของอาเซียนท่านตัวแทนพรรคทั้งหลายคงจำกันได้นะคะว่าเราตอนที่ก่อนจะถูกรัฐประหารนี่เราเคยหวังจะเป็นศูนย์กลางทางการเงินของอาเซียนแต่แน่นอนค่ะเราได้แพ้สิงคโปร์ไปแล้วตอนนี้ก็คือไม่ทันค่ะแต่โลกข้างหน้าเนี่ยฟินเทคคือการกระจายอำนาจทางการเงินเพราะการเงินที่มีธนาคารใหญ่เป็นศูนย์กลางเนี่ยอีกต่อไปข้างหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ถ้าเราไม่เริ่มทำเรื่องนี้ภายในวันนี้ที่เราได้อำนาจรัฐบาลเราก็ต้องเป็นประเทศที่พึ่งพาคนอื่นต่อไปเราก็จะกลายเป็นประเทศที่พัฒนาช้าต่อไปค่ะ ในเรื่องของบล็อกเชนที่ดิฉันได้เดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้พยายามอธิบายให้พี่น้องประชาชนฟังนะคะแต่แน่นอนเราจะมีรายละเอียดลึกลงไปกว่านี้อีกเพื่อขยายความเข้าใจให้พี่น้องประชาชนค่ะ บล็อกเชนจะเป็นโครงข่ายที่สำคัญที่จะทำให้ฟินเทคเติบโตได้และตัวของบล็อกเชนเองจะทำให้คนจากทั่วโลกระดมทุนมาที่เมืองไทย ร่วมกันลงทุนได้โดยเฉพาะ SME หรือว่าสตาร์ทอัพทั้งหลายการระดมทุนให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรจะได้ไม่ต้องไปกู้ยืมถึงเวลานาล้มก็จะได้ไม่เป็นหนี้เป็นสินค่ะ และแน่นอนค่ะผู้ที่มีความสามารถทางศิลปะหรือว่าการออกแบบต่างๆก็จะสามารถมีช่องทางในการขายงานของตัวเองไปได้รอบโลกให้ทุกคนได้เห็นมากยิ่งขึ้นค่ะ ท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะแล้วรู้สึกว่ายังไม่เข้าใจไม่ต้องห่วงนะคะดิฉันก็เคยไม่เข้าใจมาก่อนค่ะแล้วก็เรียนรู้ได้และสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันง่ายค่ะง่ายเหมือนการที่ทุกท่านเคยได้ใช้แอปธนาคารนั่นแหละเหมือนการที่เราเข้าไปแชทไปคุยใน Facebook หรือแอปต่างๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะมันจะง่ายแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงค่ะ นโยบายที่3ที่จะเน้นย้ำและสำคัญมากๆนั่นก็คือนโยบายเรื่อง PM 2.5 ค่ะ โปรดทราบนะคะเพื่อไทยมาแล้วเราจะลดระดับความอันตรายให้รวดเร็วที่สุดค่ะ เราจะแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ เราจะไม่โทษพี่น้องประชาชน เราจะให้การศึกษาทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เกิดความร่วมมือซึ่งกันและกันค่ะ ท่านรู้ไหมคะแผนที่ที่เขาถ่ายรูปลงมาของนาซาเนี่ยเห็นประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านเป็นจุดสีแดงๆเต็มไปหมดนั่นคือเกิดจากการเผาป่าทำไร่เลื่อนลอย เราจึงต้องแก้ไขปัญหานี้โดยการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านให้ชัดเจนเพราะเขาก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกับเราทำอะไรระหว่างกันได้บ้างเราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหานี้ค่ะ เราจะเชิญชวนไม่ให้เกษตรกรเผาตอข้าวด้วยการให้ชลประทานปล่อยน้ำหลังเก็บเกี่ยวเพื่อให้ตอข้าวเน่าสลายกลายเป็นปุ๋ยแล้วก็รักษาหน้าดินให้กับชาวนาค่ะ รวมไปถึงการเผาอ้อยเราจะให้โรงงานน้ำตาลลงทุนตัดอ้อยและไถกลบแทนการเผาแน่นอนค่ะในเรื่องของรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเราจะออกกฎหมายลิมิตเรื่องของควันพิษเพื่อที่จะได้ทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันและลดมลภาวะลงค่ะ หลังจากนี้ก็จะเริ่ม ก้าวเข้าไปสู่การใช้รถแบบไม่ปล่อย pollution ไม่ปล่อยควันพิษไปถึงการใช้รถไฟฟ้าและเราก็จะสามารถจูงใจคนให้เปลี่ยนการใช้รถนั้นไปเรื่อง ด้วยการใช้เรื่องของภาษีจูงใจ แล้วก็เราจะเปลี่ยนเครื่องจักรที่ปล่อยมลภาวะให้เอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยให้เครื่องจักรเหล่านั้นหมดไปอย่างรวดเร็วค่ะ ต่อจากนี้นะคะจะมีนโยบายที่สำคัญที่จะประกาศเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบโดยคุณเศรษฐาทวีสินค่ะ ท่านผู้มีเกียรติคะ เรามีนโยบายที่จะประกาศอีกมากมายที่จะโดนใจประชาชนแต่ดิฉันคงจะไม่สามารถอธิบายนโยบายทั้งหมดได้ก็ขอให้ศึกษาจากแผ่นพับที่พรรคเพื่อไทยแจกนะคะแต่ทุกคนมั่นใจได้ค่ะว่าพรรคเพื่อไทยห่วงใยประชาชน เรารักประชาชนด้วยใจจริงเราอยากให้ประชาชนมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากให้ลูกหลานโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่ดีมีการศึกษาที่ดี และตัวของผู้ใหญ่เองก็จะได้รับการดูแลจากระบบสาธารณสุขที่ดี มีการบริหารบริการที่เปิดกว้าง มีโอกาสในการทำมาหากินอย่างเป็นธรรม ระบบราชการก็จะถูกปรับปรุงค่ะ ให้มีความโปร่งใส ทันสมัยมากขึ้นเพื่อให้หน่วยบริการของราชการต่างๆรับใช้ประชาชนอย่างแท้จริงค่ะ และแน่นอนค่ะในตัวของข้าราชการเราก็จะดูแลเขาให้เขามีแรงและกำลังในการรับใช้ประเทศต่อไปและก็มีความสุขมีเกียรติมีศักดิ์ศรีเช่นกันค่ะ ท่านผู้สมัคร ทั้ง 400 เขตคะ ในวันนี้การเลือกตั้งคือการแข่งขันค่ะ การแข่งขันเพื่อให้ประชาชน มีความไว้ใจในตัวท่าน ความสามารถในการที่จะทำให้ประชาชนไว้ใจท่านได้ นั่นก็คือความจริงใจที่ท่านพร้อมที่จะทำเพื่อประชาชนด้วยหัวใจที่แท้จริงค่ะ ถ้าเราไม่เอาความไว้ใจความจริงใจเข้าแลกประชาชนจะรับรู้สิ่งนี้ได้ และเราก็จะไม่ชนะการเลือกตั้งค่ะ พี่น้องคะ สุดท้ายนี้ ดิฉัน ขอให้ ทุกๆท่าน ได้ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลายชนะใจของประชาชนอย่างมากมาย ดิฉัน ขอให้ประเทศไทย มีพรรคเพื่อไทยที่จริงใจ รักประชาชนอย่างแท้จริงมาดูแลชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกๆคนค่ะ และเราจะมาร่วมกันแก้ปัญหาที่สะสมมา 8 ปีให้เบาบางและหายไปในที่สุดค่ะ นโยบายของเรายังไม่หมดแค่นี้ค่ะยังมีการกระตุ้นเศรษฐกิจภาพใหญ่อีกหนึ่งชุด ซึ่งท่านที่จะมาอธิบายให้ทุกท่านฟังก็คือผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจท่านหนึ่งของเมืองไทยคุณเศรษฐาทวีสินประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและคณะกรรมการด้านเศรษฐกิจของพรรคเพื่อไทยค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ